สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาทุกคนมารู้จักกับลมค้าตะวันออกเฉียงเหนือ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับลมค้าตะวันออกเฉียงเหนือ เราต้องรู้ก่อนว่าลมค้าตรงนี้เนี่ยคืออะไร ลมค้าคือลมประจำปีที่พัดจากทิศตะวันออกไปทางทิศตะวันตก เป็นลมที่พัดอยู่ทั่วไปบริเวณสูงสุดของโลกระหว่างละติจูดที่ 30 องศาเหนือถึง 30 องศาใต้ ลมค้าจะพัดจากทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือในซีกโลกเหนือ และจะพัดจากทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ในซีกโลกใต้ และจะพัดแรงขึ้นในระหว่างฤดูหนาวเมื่อความผันแปรของระบบอากาศในอาร์กติกอยู่ใน warm phase แต่ในทางอุตุนิยมวิทยาเนี่ยลมค้ามีหน้าที่เป็นตัวควบคุมการพัดสำหรับพายุหมุนเขตร้อนที่ก่อตัวขึ้นในมหาสมุทรแอตแลนติก มหาสมุทรแปซิฟิก และมหาสมุทรอินเดียใต้ หลังจากที่เรารู้จักกับลมค้าไปแล้วเราจะมารู้จักกับลมค้าตะวันออกเฉียงเหนือ ลมค้าตะวันออกเฉียงเหนือคืออะไร ลมค้าตะวันออกเฉียงเหนือ คือ ลมที่พัดจากตอนในของทวีปสู่ชายฝั่ง จึงนำความแห้งแล้งมาสู่ชายฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของทวีป ส่งผลให้มีฝนตกชุกบริเวณชายฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศเม็กซิโก คอขวดปานามา และหมู่เกาะในทะเลแคริบเบียน ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณที่นี้ด้วยค่ะ